คุณทัดเดชจะได้เลือกว่าจะอยู่สีอะไรถ้าคุณเลือกสีไหนเจนเสียอยู่อยู่อีกสีหนึ่งโอ้แล้วเอาแล้วอย่างไรนะระบายเลยออกสีคุณเลือกได้ใจ่ายกว่าสีม่วงครับผมเด้าหน้านี่เราพิมายอยู่สีเหลืองแล้วอะจังหวัดไม่มีจังหวะคิดเลยเหรอเอางี้ไงแต่ไม่คิดเลยเหรอไม่คิดไม่ต้องคิดก็ถ้าคุณต้กาลังอยู่อยู่สีม่วงอะพบ เรือกได้สีม่วงครับเลยมีในใจแล้วมีในใจมาแล้วเอาละครับตงั้นเกมเวาอยู่อยู่สีเหลืองก็บอกผมใช่แล้วสหครับอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนตอนนี้ครับเยอะบุญเยอสองหนึ่ ลอยเ้่เกณฑ์แล <ak> ้ว <will be S 2> ันหนึงมากแม่หรือแม่มากีะคะเอาบากแม่หรือแม่หมากนะคะจิ้มแก้มเลยค่ะจิ้มแก้วเลย 电梯了，电梯了。 มีโอกาสจะมีเ <c oughs> วลาสถานที่อำนวยความสะดวกโครงการหนูอรันะมีจริงโครงการไม่คู่ไม่คู่กำลังหาวิธีทางออกที่ดีสุดสำหรับทุกคนคูอเจษณาน 有啊，这边来。呃